สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่จูนนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เก่าเวลาเดิมนะคะในค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อวานเราก็จบไปแล้วนะคะ แต่วันนี้พี่จูนจะมี หัวข้อดีๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ กับหัวข้อที่ว่าผู้หญิงที่ร้ายร้ายทำไมผู้ชายถึงยังรักนะคะ กรณีผู้หญิงร้ายผู้ชายรักนะคะ วันนี้จะเป็นหัวข้อของเราเลยนะคะ ที่เราจะมาพูดกันนะคะพี่จูนจะมาพูดให้ฟังว่า อย่างไหนที่เขาเรียกว่าร้ายร้ายยังไงร้ายให้คนอื่นเขารักร้ายแบบให้คนอื่นเขาคิดถึงนะคะ เป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่จูนด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะนี่เรามาเริ่มเข้าต้นเรื่องกันเลยค่ะ เข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ผู้หญิงร้ายยังไง ผู้ชายถึงรักนะคะ คือผู้หญิงที่รักตัวเองนั่นเองนะคะ ผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง ผู้หญิงที่เอาเวลามาใส่ใจตัวเอง ผู้หญิงที่ว่าให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่า คือมีแฟนแต่ว่าเอาเวลาของตัวเองอะไปดูแลแฟนทั้งหมดนะคะ โดยไม่ได้สนใจเนื้อตัวของตัวเองว่าตอนนี้น่ะ หน้าตาน้ำหนักผมเผ้าของตัวเองจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จากที่ว่าเมื่อก่อนตอนจีบกันใหม่ๆนะคะ โอ้ยังกันนางฟ้าเลยค่ะ ตะลึงนะคะ แต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วจะเริ่มแบบ อวบขึ้นอวบขึ้นอวบขึ้นนะคะ เพราะเอาเวลาไปใส่ใจ สามีหรือแฟนตัวเองมากกว่า จนไม่ได้ดูว่ารูปลักษณ์ของตัวเองตอนนี้คือเป็นยังไงแล้วนะคะ ในกรณีนี้นะคะที่ว่าผู้ชายรักก็คือ ผู้หญิงนะคะ เวลา คือมีแฟนแล้วก็จะไปดูแลเอาเวลาไปดูแฟนซะส่วนมากนะคะ ก็เหมือนกับดูแลแฟนเหมือนแม่ดูแลลูกยังไงอย่างนั้นนะคะ แต่ผู้ชายไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะ คือ ดูแลได้แต่ไม่ได้ดูแลแบบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องปล่อยให้เขาไปมีเพื่อนมีฝูง ต้องให้ปล่อยให้เขาแบบ ไปผจญภัยในโลกของตัวเองบ้างนะคะ ไปนู่นไปนั่นไปนี่ ไม่ได้ว่าแบบ เธอไปนั่นฉันก็ต้องไป เธอไปนี่ฉันก็ต้องไป คือตัวติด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 กันเดินติดติดติดกันนะคะ อย่างนี้นะคะ มันไม่ใช่ มันต้องรู้จักปฏิเสธบ้าง อย่างเช่นวันนี้น่ะ แฟนชวนไป อ้าว วันนี้ไปเดินเที่ยวกันไหม ไปเดินห้างกันไหม ปฏิเสธบ้างก็ได้ ไม่ใช่พอเขาชวนไปก็ไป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  คือทุกครั้งก็จะไปไปไป ทุกครั้งก็ไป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  คือไม่มีการปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธบ้างก็ได้ เออไปเหอะ จะไปไหนก็ไป เราไปเองก็ได้ไม่เป็นไร วางตังเอาไว้ เดี๋ยวไปเอง จบ ก็คือปฏิเสธบ้างก็ได้นะคะ เอาเวลาจากที่ใส่ใจ คนอื่นมาใส่ใจดูแลตัวเอง มาให้ความสำคัญกับตัวเอง มาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ จากที่ว่าเคยเอาเวลาทั้งหมดของตัวเองเนี่ยไปทำให้แฟนหรือว่าสามีดีขึ้นนะคะ เราหวังดีแต่เขารำคาญค่ะ เขารำคาญ จะอะไรกันนักกันหนา จะโทรหาทำไมทั้งวัน จะเป็นห่วงเป็นใยกันอะไรขนาดนี้ ถูกไหมคะ เขาโตแล้วเขาไม่ใช่เด็กๆ จะให้เรามาดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูกมันไม่ได้หรอกค่ะ ภรรยานะคะ ไม่ใช่คุณแม่นะคะ แยกแยะออกเราก็ต้องแยกแยะออกนะคะ ว่าเราเนี่ยคือว่าเมียนะไม่ใช่แม่นะ อยากให้ดูแลแบบแม่ก็ไปหาแม่นะคะ แต่ถ้าจะให้เมียดูแลก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ ต้องให้ชัดเจนเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปแบบ ไป ติดตัวกัน 24 ชั่วโมง ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันก็ได้ ห่างๆกันบ้างก็ดีนะคะ ไม่ใช่ห่างแล้วห่างเลยนะคะ ห่างแล้วก็หายไปเลยนะคะ สุดเชือกเลยนะคะ แบบนั้นก็ไม่ดีค่ะ ถ้าเกิดว่า ผู้ชายนะคะ ปกติแล้วอ่ะ ผู้ชายเขาอ่ะ สังคม เพื่อนฝูงค่อนข้างจะเยอะนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย เรื่องสังคมเพื่อนเนี่ย มันก็ต้องเว้นระยะนะคะ คือเพื่อนผู้หญิงก็ต้องมีเพื่อน ผู้ชายก็ต้องมีเพื่อน คุยกันให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าผู้หญิงแต่งงานแล้ว แต่ผู้หญิงก็จะมีแต่สามีคนเดียว ผู้หญิงก็จำเป็นต้องมีเพื่อนเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลามีปัญหากัน จะไปคุยกับใครล่ะคะ มีแต่แฟนคนเดียว เวลาทะเลาะกับแฟนแล้วจะไปคุยกับใครล่ะคะ ไม่มีเพื่อนฝูงสำรองไว้เลย ในชีวิตนี้ฉันมีแต่แฟนคนเดียวก็พอ ฉันรักเธอคนเดียว ฉันจะอยู่กับเธอคนเดียว บ้าแล้ว แฟนอะไรคะบ้า นะคะ คืออาจจะเป็นแฟนของเรานั่นแหละที่บ้าเอง ถ้าเจอผู้หญิงแบบนี้นะคะ ปล่อยเขาไป ให้เขาไปอยู่กับเพื่อน แล้วเราก็เอาเวลาของเราไปอยู่กับเพื่อน มีเวลาห่างกันบ้างก็ดีนะคะ เราก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อน ถึงเวลาเราก็กลับบ้าน แต่ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะว่า ไปทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ต้องเว้นระยะให้กันบ้าง ไม่ใช่แบบหายใจรดต้นคอกันตลอดเวลา โดยที่ว่า ไม่ปล่อยให้ใครคิดอะไร ใครคิดอะไรไม่ได้เลย ก็คือว่าเขาคิดอะไรเราก็ต้องมีเราเข้าไปอยู่ข้างใน เราคิดอะไรก็ต้องมีเขาเข้าไปอยู่ข้างใน เอาไว้แบบ เราคิด แล้วถึงเวลาจะตัดสินใจอ่ะค่อยไปฟังคำปรึกษาไปขอคำปรึกษาจากเขาก็ได้ไม่จำเป็นว่า ต้องแบบ คือไปอยู่ด้วยกันไปคิดด้วยกันตลอดเวลาก็คือว่าไม่มีช่องว่างไม่คือต้องอยู่แบบเขาอยู่ตรงนั้นก็ตรงนั้นตรงนั้นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะเขาจะคิดอะไรเราก็เข้าไปแทรกด้วยเขาจะพูดอะไรก็เข้าไปแทรกด้วยคือมันกลายเป็น คือรำคาญ อึดอัดนะคะมันไม่ใช่ ที่พี่จูนพูดถึงนะคะ เอาเวลาไปทำผมทำเล็บนะคะผู้หญิงก็เอาไปแต่งตัวสวยๆมีเวลาเป็นของตัวเองอยากจะไปทำอะไรก็ทำถึงเวลาก็ไปจ่ายกับข้าวมาทำกับข้าวมานัดกันเจอกันจนบนโต๊ะนะคะ ไม่ใช่ว่า วันนี้พอผู้ชายแต่งตัวจะออกไปข้างนอกผู้หญิงก็จัดการแต่งตัวจะออกไปข้างนอกด้วยละค่ะ ถามสักคำไหมว่าเขาจะไปทำอะไรจะไปด้วยเขาไปคุยอยู่กับเพื่อนเขาแต่เราไม่รู้จะไปคุยอะไรก็ไปนั่งเฝ้าแฟนเราเอา แฟนเราจะไปคุยธุระกับคนนั้นเอาก็เอาเราไปด้วยเอาแล้วเราไปทำอะไรไปนั่งคอยเขาไปนั่งเหงาอยู่ง่วงนอนนะคะเอาเวลาตรงนั้นนะคะเอามาคิดเรื่องของตัวเองว่าวันนี้เราจะทำอะไรดีกับชีวิตของตัวเองหน้าที่การงานของเราเป็นยังไงบ้างเนื้อตัวเราเป็นยังไงบ้างหน้าผมเราเป็นยังไงบ้างเอามาดูแลตัวเองให้มันดูดีดีกว่าค่ะดีกว่าตามไปแบบตัวติดกันหายใจรดต้นคอกันนะคะ นี่คือผู้ชายนะคะถ้าผู้หญิงปฏิเสธ ไม่รู้จะมาทำไมไปที่อื่นบ้างก็ได้ พูดไปก็ได้นะคะเขาไม่นั่นนี่อะไรหรอกค่ะดีกว่า จะไปไหนก็ไปด้วย อันนั้นมันน่ารำคาญจังเลยกูไปไหนมันก็ไปด้วยตลอดเวลานะคะหัดปฏิเสธก็ได้เนี่ยผู้ชายชวนนะไปนั่นไหมอะวันนี้เอาไม่ไปไม่ไปไปกับเพื่อนเถอะไปขี้เกียจนอนจบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นปฏิเสธนะคะไม่ใช่ว่า ไปว่างคือทำตัวอย่าให้มันว่างบ้างก็ได้นะคะ ไม่ต้องว่างตลอด24ชั่วโมง ถูกไหมคะ ไม่ว่างจะไปก็ไปเถอะ ถูกไหมคะปฏิเสธไปเลย อันนั้นนะวันนี้ทำอาหารให้หน่อยนะเอาทำแล้วซื้อมาแล้วทำมาแล้วผู้ชายก็บ่นนะคะว่าทำยังไงทำไมวันนี้กินไม่ได้กินไม่ได้ก็ทำเอง จบไหมคะ จบ กินไม่ได้ก็ไปซื้อเอา นะคะ ทำอะไรที่เราต้องการอ่ะทำสื่อให้รู้ว่าเราเป็นแบบนี้นะคะให้เขาเข้าใจว่าเราเป็นแบบนี้เราเป็นคนแบบนี้ไม่ต้องไปแบบ ทำ คือให้เขาถูกต้องทุกอย่างอ่ะทำเอาใจเขาทุกอย่างอ่ะการที่ว่าคนเรามาทำให้คนอื่นทำคือ การที่เหมือนพี่ตูนนะคะไปนั่งทำให้คนคนนึงถูกใจทั้งหมด เป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ แล้วก็คนคนนั้นก็จะมาทำให้พี่จูนถูกใจทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้ คือจะมาบอกว่าโอ๊ยเธอทำทั้งหมดเนี่ยนะที่เธอทำให้ฉันเนี่ยถูกใจฉันหมดทุกสิ่งทุกอย่างโกหกค่ะ ไม่เป็นความจริงนะคะไม่คือถ้าถูกใจก็บอกว่าถูกใจ อยากไปซื้อดอกไม้มา เราเขาไม่รู้ว่าเราชอบดอกไม้แบบไหนถูกไหมคะ อย่างเราชอบดอกลิลลี่แต่เขาไปซื้อดอกกุหลาบมาเขาเอามาให้ถึงปุ๊บอ๋อ เป็นดอกไม้ที่ชอบเลยเนี่ย คือถึงที่ดอกไม้ที่เราไม่ชอบแต่การเป็นครั้งแรกของเขาที่เขาไม่รู้นะคะว่าเราชอบดอกไม้แบบไหนก็บอกเขาไปเลยขอบคุณเขาก่อนตอนแรกนะคะถ้าเขาซื้อมาให้แล้วก็บอกว่า คือคราวหลังนะช่วยซื้อดอกลิลลี่มาให้หน่อยนะ พูดดีๆนะคะไม่ต้องไปพูดหักหน้านะคะก็คือว่าครั้งแรกบอกได้เลยว่าเราชอบดอกไม้อะไรในกรณีที่เขาไม่รู้นะคะไม่ใช่พอเขาซื้อดอกอะไรมาให้ก็เอาหมดเลยค่ะกี่ดอกกี่ดอกก็เอาหมดอย่างนี้นะคะเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรที่ว่า ได้ทั้งหมดอะไรก็โอ๊ยทำไม เขาทำอะไรทำไมถูกใจกูไปซะหมดเลยวะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ บอกเขาไปเลยปฏิเสธเขาไปเลยว่ามันไม่ใช่ เขาจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรถูกไหมคะ ว่าวันนี้นะเอาดอกกุหลาบมาให้ทั้งที่เป็นดอกไม้ที่เราไม่ชอบโอ๊ยสวยจังเลยชอบมากเลยเป็นดอกไม้ที่ชอบอ้าวโกหกตัวเองอีกแล้ว ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ชอบแบบนี้สักหน่อยนึง ไม่ชอบก็คราวหลังก็ มื้อนี้ขอบคุณมากเลยนะที่ซื้อดอกกุหลาบมาให้แต่คราวหลังก็คือว่าชอบดอกลิลลี่นะคะซื้อดอกลิลลี่มาให้ดีกว่าถูกไหมคะอย่างของขวัญ ที่มันซื้อให้กันยากนะคะของขวัญเนี่ยคือ ถ้าไม่รู้ใจกันจริงๆนะคะจะซื้อสิ่งของที่ถูกใจกันไม่ได้เลย เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะรู้ว่า คือเราชอบแบบไหนเขาไปซื้อมาให้ถูกใจเราโอ้นั่นน่ะดีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาไม่ถูกใจเนี่ยปฏิเสธไปก็ได้ค่ะว่าอย่าซื้อมาให้เลยซื้ออย่างอื่นให้ดีกว่าเพราะถ้ามาแอบมาซื้อให้ถ้าจะซื้ออะไรให้ไปด้วยกันดีกว่าไปช่วยกันเลือกนะคะอันดับแรกเลยจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินอันดับที่2ซื้อมาแล้วถูกใจไม่ต้องมาทำเซอร์ไพรส์นะคะเพราะการซื้อของให้กันนะการทำเซอร์ไพรส์เอามากองไว้ค่ะไม่ได้ใช้นะคะคือเป็นสิ่งที่เราไม่ถูกใจนะคะปฏิเสธกันไปบอกในสิ่งที่ต้องการตรงๆไปเลยว่าเราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรไม่จำเป็นต้องไปตามใจเขาทั้งหมดเพราะสิ่งที่เขาทำให้เราทั้งหมดไม่ได้ถูกใจเราทั้งหมดและ เราก็เหมือนกัน ไปทำให้เขา เขาก็ไม่ได้ถูกใจเราทั้งหมด วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมงไปขลุกอยู่กับเขาทั้งวันเขาก็รำคาญนะคะเหมือนเรานั่นแหละค่ะคือถ้ามีใครมาขลุกอยู่กับเราทั้งวันไม่ทำการทำงานบ้างไงวะเวลา24 ชั่วโมงทำไมมาอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะไม่มีอาชีพหรือยังไงเนี่ยหาเงินหาทองจากไหนใช้เอาผิดสังเกตแล้วมันมีอาชีพอะไรวะอยู่ๆเนี่ยมานั่งจีบผู้หญิงมานั่งเฝ้าทั้งวันเลยเนี่ยไม่ทำงานทำการแล้วเอาเงินที่ไหนมาใช้วะ ต้องคิดแล้วนะคะคนเราน่ะคือทำทุกอย่าง ให้ตัวเอง ดูดีทำทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ในสิ่งที่ผิดนะคะ ตามใจกันได้ แต่ว่าเยอะเกิน คืออยู่ในขอบเขต เอาใจกันได้ แต่คือ ไม่มากจนเลี่ยนจนเอียนนะคะ คนเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วโอ้ไม่เอาใจใครเลยไม่ใช่มันต้องเอาใจกันบ้างแหละเล็กๆน้อยๆนะคะก็พี่จูนถามจริง ผู้หญิงร้ายๆก็ ยกตัวอย่างเหมือน ผู้หญิงเวลาไปชอบผู้ชาย ชอบผู้ชาย คือบางคน อนาคตนะฉันต้องชอบคนแบบนี้แบบนี้สุภาพอ่อนโยน วางสเปคตัวเองไว้แต่ถึงเวลาพอไปชอบจริงๆมันไม่ได้เร้าใจใช่ไหมคะก็เลยไปชอบผู้ชายแบบลุคแบดบอยนะคะ มากนะคะผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้ชายก็ชอบผู้หญิงในลุค bad girl หรือว่าผู้หญิงร้ายๆไงคะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะมันได้มีสีสันถูกไหมคะคนเรามันต้องเติมสีสันเพิ่มสีสันให้กันและกันจะมาหวานหยดย้อยอะไรมันก็ไม่เป็นสีสันนะคะมันเลี่ยนมันเอียนนะคะ ถึงจะร้ายยังไงแต่เขาก็ต้องตัดสินใจเราว่าเราเป็นคนยังไงนะคะทำให้เขาเห็นแก่นแท้ของเราว่าตัวตนของเราเป็นคนแบบไหนไม่ใช่ปลอมๆนะคะเขาจะได้รู้ว่า อ๋อเรานะไม่มันไม่ใช่คนที่ว่าอะไรก็ได้มันไม่ใช่ที่ว่าจะง่ายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอาแบบลึกลับซับซ้อนบ้างก็ได้นะคะพิลึกกึกกือลึกลับเอาไว้นะคะให้เขามีความรู้สึกว่าโอ๊ยต้องมานั่งเดาใจเราจะซื้อไปให้ดีหรือไม่ซื้อให้ดี ถ้าเกิดว่าวันนี้นะเขาซื้อ ของกินมาให้เป็นของกินที่เราไม่ชอบเราก็บอกว่าชอบ แต่จริงๆแล้วไม่ชอบอ่ะ บอกออกไปเลย ไม่ได้ชอบกินแบบนี้คราวหลังก็ซื้อแบบที่เราชอบมาก็แล้วกันก็บอกเขาไปเลยว่าต้องซื้อแบบไหน รู้แล้วถูกไหมคราวหลังต้องซื้อแบบไหนมาแบบนี้เอาโอเคกินไปวันๆก็ได้วันนี้น่ะกินไปก่อน ไม่ถูกใจแต่ก็กินไปก่อนไหนๆก็ซื้อมาแล้วเสียดายของถูกไหมคะ บอกโพล่งๆไปเลยค่ะบอกในสิ่งที่เราต้องการถึงเขาจะมองเราร้ายยังไงแต่เขาก็มีดุลพินิจของเขาเองเขาจะมองลึกไปเลยว่าเราเป็นคนแบบนั้นนะคะร้ายสไตล์ไหนไม่ได้ร้ายแบบร้ายแบบน่าเกลียดนะคะไม่ได้ร้ายแบบไม่น่าเข้าใกล้ร้ายแบบสไตล์ของเราที่เราเป็นนั่นแหละเขาก็จะจากที่ว่าเราเคยไปตามเขาเขาก็กลับต้องมาตามเราไงคะเขากลับต้องมาถามเราว่าวันนี้ชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรถูกไหมคะอันนั้นน่ะเธอชอบกินไหมอันนี้เธอชอบกินไหมเสื้อตัวนี้สวยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบไปหมดทุกอย่างมันก็ไม่ถามอะไรเราหรอกค่ะมันซื้อมากองไว้อย่างนั้นแหละไอเนี่ยมันก็กินหมดทุกสิ่งทุกอย่างซื้ออะไรมาให้มันก็ใส่หมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันเป็นคนไม่มีสมองถูกไหมคะไม่มีสมองคิดว่าอันไหนอะใช่สำหรับตัวเองหรืออันไหนอะตัวเองต้องการหรือไม่ต้องการอร่อยหรือไม่อร่อยคือถ้าเกิดว่าคนคนนั้นนะคะไม่ปฏิเสธอะไรเลยแสดงว่า อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ คือเขาอะไรก็ได้ แต่สำหรับพี่จูนอะไรไม่ได้ ถ้าไม่ถูกใจฉัน ฉันไม่เอา เยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่จริงๆนะคะ ถ้าอยากจะซื้อของมาให้พี่จูนกินต้องเป็นสิ่งของที่พี่จูนชอบ ของที่พี่จูนไม่ชอบพี่จูนก็ไม่กิน เพราะกินไม่ได้เราไม่กิน อย่ามาเดาใจกัน ซื้อของก็เหมือนกันอย่างเสื้อผ้าอย่างอะไรทุกอย่างนะคะ ต้องไม่เสียเงินฟรี ต้องไม่เสียเงินเปล่านะคะ ผู้หญิงร้ายผู้ชายทำไมผู้ชายรักมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะ คือผู้หญิงที่เอาเวลาทั้งหมดนะมาดูแลตัวเอง รู้ว่าสิ่งไหนที่ตัวเองต้องการ สิ่งไหนที่ตัวเองไม่ต้องการ ก็แสดงออกมารู้จักปฏิเสธ ถูกไหมคะ ปฏิเสธออกไปเลยว่าอันนี้ไม่ชอบนะ อันนี้กินไม่ได้นะ อันนี้ไม่ชอบกินนะ สีนี้เราไม่ชอบนะ อยากจะไปไหนก็ไปเลย ไม่ต้องตาม ถูกไหมคะ ปล่อยเข้าไป คือเขาอาจจะมองแบบมุมเราร้ายๆ แต่เราไม่ได้ร้าย เราเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ จากที่เขาไม่ถามอะไรเรา ก็เป็นเขาต้องถามเราไง เราต้องให้เขาถามเราบ้าง วันนี้หิวไหมถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเห็นอะไรก็กิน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 ตาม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 กันไป เราเขามีอะไรจะถามเราบ้าง เขาไม่มีอะไรจะถามเรานะคะ โอเคนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ผู้หญิงร้ายผู้ชายทำไมถึงรักนะคะ ตามนี้เลยค่ะ อย่างที่พี่จูนพูดเลยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ ว่าพี่จูนจะเอาอะไรมาเมาส์มอยให้ฟังกันนะคะ และเป็นสิ่งมีประโยชน์สำหรับปรับมาใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่จูนด้วยนะคะ ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ